สวัสดีค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาคือเก่าค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะ วันที่ 14 เนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ 14 เนาะ เอ้ย วันที่ 16 อันนี้วันที่ 14 ที่ผ่านมา โอ้ย เริ่มก็เว้าผิดเลยบ่เจ๊ตาเจ้า ขออภัยค่ะ เห็นวันที่ 14 ของวันที่ 14 เนาะเจ๊ตา โอ้ เดินตัวเดียวเนาะค่ะ เกือบหลุดเนาะพี่น้อง ยังดีอยู่ที่เข้ามาอยู่เนาะ เป็นแนวใดเจ๊ตาเจ้านี่ แนวทางเจ้านี่ คือซอกหาอยู่ ได้ 8 ตัวเดียวเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่แนวทางของเจ๊ตาบ่เข้าเนาะ วันที่ 14 ตัวใหม่เจ๊ตามาแล้วค่ะ บ่หลุด เข้าตัวเดียว เกือบบ่เข้าเนาะพี่น้อง <laughs> หัวขวัญเจ้าของก่อน เอาให้กำลังใจกันคือเก่าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเนาะค่ะ เพิ่นว่าบ่เข้าก็ตามคือเก่าละเจ๊ตา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจ๊ตาก็จะพยายามเนาะ วิ่งรูดวันที่ 16 ค่ะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเนาะ ของเจ๊ตาพารวยค่ะ 14 หลุดไป เอาใหม่วันที่ 16 เนาะค่ะ วิ่งรูดเอา 6 กับ 1 ค่ะ 6 กับ 1 สองตัวสี่หางคือเก่าค่ะ 69 68 16 18 ค่ะ เบิ้ล 66 กับ 11 สามตัวสามหาง 618 168 611 ค่ะ วันที่ 16 2 ทุ่มครึ่งค่ะ อย่าลืมพี่น้อง 69 19 เนาะค่ะ 168 เนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตา เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้อง แต่เฮาก็ไปใหม่เนาะ มันมื้อใหม่ หลุดไปแล้ว หลุดแล้วก็หลุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลุดแล้วหลุดเลย ไปใหม่ค่ะ เอาไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับน้ำโสมค่ะ เลขลับน้ำโสมวันที่ 14 อยู่นี่ วันที่ 14 เพิ่นก็บ่หลุดเนาะค่ะ ถือว่าบ่หลุดเนาะ เลขลับน้ำโสม สองตัวยังมาตัวหนึ่งอยู่เนาะพี่น้อง ก็ยังดีอยู่เนาะ ก็บ่หลุด เข้าไปวิ่งรูด 7 เนาะค่ะ สองตัวบ่มาเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เพิ่นให้มาแล้ว วันที่ 14 เข้าไปหนึ่งตัว หนึ่งตัววิ่งรูดเนาะค่ะ เป็น 7 เนาะ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะพี่น้อง มาดูตัวใหม่ เบิ่งวันที่ 16 ค่ะ ไปลุ้นกันต่อ ของเลขลับน้ำโสม ลุ้นกันต่อค่ะ ลาวพัฒนา วิ่งรูดของเพิ่นมี 8 กับ 1 ค่ะ เด่นที่ 1 เนาะ สองตัวหกหาง 81 80 81 82 80 ค่ะ 13 12 10 เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 11 ค่ะ สามตัวสามหาง 813 182 881 ค่ะ เพิ่นเด่นมาสามหางเนาะค่ะ เลขสองตัว 81 13 80 สามตัวให้มาหางเดียว 881 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขลับน้ำโสมเนาะ ประวัติเพิ่นกะให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ สองงวดเพิ่นกะบ่หลุดเนาะ เลขลับน้ำโสม เอาต่อไปค่ะ ต่อไป แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อเนาะค่ะ จะไปต่อกับเลขลับน้ำโสม เอาต่อไปเป็นของ ช.ชัยชาญค่ะ ของวันที่ 14 ช.ชัยชาญหลุดไปเด้อค่ะพี่น้อง หลุดเนาะ หนึ่งตัวไม่เดิน สองตัวไม่มาเนาะค่ะ เลขเพิ่นหลุดไปวันที่ 14 นี่ประวัติเพิ่นกะวันที่ 12 เนาะค่ะ 12 เพิ่นกะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ นี่จะเป็นประวัติของเพิ่นสองงวดเนาะ งวดวันที่ 14 หลุดไป ให้เบิ่งจักหน้อยค่ะ ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ วิ่งรูดให้มา 8 กับ 4 เด่นที่ 4 ค่ะ สองตัวหกหาง 85 84 83 45 43 42 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 44 สามตัวสามหาง 845 842 884 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญเนาะ ถ้าเลขเพิ่นบ่เข้า เลขหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทน ช.ชัยชาญเนาะค่ะ แล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอฟซีใหม่ หรือว่าเอฟซีเก่าเนาะค่ะ ที่เพิ่นเข้ามาให้กำลังแรงใจ เพิ่นเข้ามาติดตามเนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา เพิ่นเข้ามาค่ะ ติดตามแล้วค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ กำลังแรงใจเนาะ 45 84 ค่ะ สองตัวเพิ่นเด่นเนาะ ช.ชัยชาญ หกหางให้สองตัว เด่นอยู่ที่ 4 845 ค่ะ สามตัวหนึ่งหางเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.ชัยชาญเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แนวทางเพิ่นบ่มา ไปต่อวันที่ 16 ค่ะ แคปหน้าจอ ไปต่อ เป็นของใคร เป็นของเลขล็อกหนองบัวค่ะ เลขล็อกหนองบัวกะบ่หลุดเนาะค่ะ เข้าไปอยู่ เข้า 5 เนาะ บนออก 85 สองตัว 985 เนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าอยู่ ก็ถือว่าเดินอยู่บ่หลุดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ประวัติเพิ่นวันที่ 12 ค่ะ ให้เบิ่งสองงวดเนาะ เลขล็อกหนองบัวค่ะ นี่สองงวด วันที่ 12 กับวันที่ 14 พิจารณาค่ะ ไผชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ถ้าชอบแนวทางของเลขล็อกหนองบัวก็เตรียมแคปหน้าจอตามต่อวันที่ 16 ค่ะ เลขล็อกหนองบัว ชอบก็จัดเนาะค่ะ ตามต่อค่ะ ตามต่อ วิ่งรูดของล็อกหนองบัวให้ 9 กับ 2 ค่ะ เด่น 2 สองตัวหกหาง 92 93 94 25 26 27 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 99 กับ 22 สามตัว 925 294 992 วันที่ 16 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไปลุ้นลาวพัฒนานำเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ เด่นเพิ่น 92 26 94 ค่ะ 294 สามตัวหนึ่งหางเนาะ เอาไปแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซี บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ แล้วก็ทั้งสามเซียนดังเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ แล้วก็เลขลับน้ำโสมเนาะ แล้วก็ ช.ชัยชาญค่ะ คนที่สี่ก็เป็นของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ คลิปนี้ ของลาวพัฒนาวันที่ 16 เนาะค่ะ ไปลุ้นกัน คลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้โชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ